ไม่ชัดนะ ทำไมกล้องไม่ชัดเนาะ ได้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับ สาวอรนะคะ เลขเด็ดนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ มัดรวมนะคะ4หน่วยในงวดของวันที่ 18 นะคะ เดือน 2 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ พี่ๆท่านใดเข้ามารับชมนะคะน้องเอสยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เฮงๆปังๆนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมเนาะสำหรับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวที่น้องแอดให้ไปนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ท่านใดเข้ามารับชมก็ยินดีด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันนี้นะคะน้องแอดก็ฝากพี่ๆสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะคะ กดไลค์ให้น้องแอดด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ ขออนุญาตให้ดูของเมื่อวานนะคะพี่ๆเนาะ ไม่ชัดเจนยังไงขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ท่านใดเข้ามารับชมนะคะน้องแอดให้นะคะ ให้เด่นที่2 5 แล้วก็6นะคะ ฟันในโค้งสุดท้ายฟันที่5นะคะ เมื่อวานนี้ ขออนุญาตนะคะพี่ๆ เมื่อวานนี้ก็เข้า53นะคะ53นี่อยู่ในชุดเน้นนะคะพี่ๆ53นี่มาในรอบปกตินะคะเลขล่างเนาะก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็มาเข้าชุดกัน54นะคะพี่ๆชุดกันมา54นะคะ เมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางของวันนี้ต่อนะคะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับวันนี้น้องแอดให้เด่นนะคะ เด่นที่4 8แล้วก็9นะคะพี่ๆฟันนะคะ ฟันที่4นะคะ ในวันนี้น้องแอดฟันที่4นะคะ ชุดเน้นก็จะมี48 49 45นะคะ แล้วก็46 87นะคะ 40 นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้น้องแอดก็ มาให้แนวทางนะคะ เป็นไลฟ์สดนะคะพี่ๆน้องแอดไม่สะดวกเนาะก็เลยไลฟ์สดลงเลยนะคะพี่ๆวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ แล้วก็ 95 นะคะ ชุดกัน ท่านใดจะจับชุดกันไปเป็นแนวทางก็ได้นะคะพี่ๆเนาะชุดกันนี่ก็สวยนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะคะ ชื่นชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะคะพี่ๆสวัสดีทุกท่านนะคะ เมื่อวานนี้ก็ขออนุญาตให้รับชมนะคะ เมื่อวานนี้ท่านใดเข้ามานะคะ ก็เข้า 53 แล้วก็ 54 นะคะ ในชุดกันเนาะขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะพี่ๆน้องเอฟทำงานควบคู่ไปด้วยเนาะ ก็ขอให้วันนี้นะคะโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นแค่สูตรคำนวณไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องแอดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ